มารอชมขบวนรถธรรมดาขบวนที่262กันนะครับ เดี๋ยวกำลังเข้าจอดสถานีโพธารามนะครับ ก็มารอขบวนรถเร็วที่171นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ก็มีวางรางไป4รางแล้ว ครบแล้วนะครับ เดี๋ยว262นะครับ จะเข้ามารอหลีกกับรถเร็วที่171นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 16:53 น.นะครับ วิ่งมาตามเวลาเลยนะครับ262นะครับ วิ่งตามเวลาเลย ก็มี Minor Station นั่งมานะครับ เดินทางไปกรุงเทพ Minor Station มาแล้วนะครับขบวน262มาแล้วดีเซลรางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ตรงกับวันที่ วันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ก็จะใช้ รถจักรทำขบวนนะครับ มาแล้ว 16:54 นะครับ ตอนนี้มาแล้วครับ มาดูการรับห่วงกันครับ ไหนอะ ไหนเนี่ย ดูสองตรงไหนเนี่ย จอดโพรามแล้วนะครับ ตรงไหน นี่ก็เป็น262นะครับ อันนี้ตู้ที่2นะตู้โซปฏิพัฒน์กรุงเทพ นะครับ ก็เปลี่ยนต้นทางปลายทางนะ21ตอนนี้นะครับ มารอชมขบวนรถเร็วที่171กันนะครับ กำลังวิ่งผ่านโพธารามนะครับ 16:57 นะครับ262รอให้นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ171นะครับ หัวแดงโผล่มาแล้ว
มาใครอ่ะ
มากับแม่ มากับแม่
บอกแม่แล้วเหรอ
ครับ171นะครับ 5248นะครับ แล้ว เดี๋ยวรอชม262ออกกันนะครับ